และถัดไปครับขอต้อนรับจังหวัดอุดรธานีครับผู้นำขบวนนักกีฬานายณัฐพงษ์คำภูปีรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีผู้ถือธงจังหวัดครับนายภูริแก้วเกิดนักกีฬามวยปล้ำครับ
จังหวัดต่อไปค่ะอุบลราชธานีผู้นำขบวนนักกีฬานายพงศักดิ์พงศารนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ผู้ถือธงจังหวัดนายชัยณรงค์ศรีส้มผู้ฝึกสอนกีฬาแฮนด์บอลค่ะ
และทั้งหมดนั้นนะครับเป็น ยี่สิบ จังหวัดครับจากสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยภาคสามนครราชสีมาครับ
และขอต้อนรับขบวนจากสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยภาคสี่สงขลาทั้ง สิบสี่ จังหวัดค่ะ ผู้นำขบวนนายพรประสิทธิ์เล็กสุดผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยภาคสี่สงขลา
สำหรับภาคสี่นะครับเริ่มต้นที่จังหวัดกระบี่ครับผู้นำขบวนนักกีฬานายสมเกียรติกิติธรกุล นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดกระบี่ผู้ถือธงจังหวัดนางสาวศิรดาจันทร์แจ่มศรีนักกีฬามวยปล้ำชายหาดครับ
เดี๋ยวนักกีฬาก็จะออกกันเนาะ
ตามมาด้วยจังหวัดชุมพรค่ะผู้นำขบวนนักกีฬานายนุกูลแก้วสวีนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดชุมพรผู้ถือธงจังหวัดนางสาวการจพัฒน์คุ้มศรีทีมชาติไทยชุดใหญ่ค่ะ
ตามมาด้วยจังหวัดตรังครับผู้นำขบวนนักกีฬานายวินัยทองรัตน์นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดตรังผู้ถือธงจังหวัดนางสาวสุภาวารีพันเพชรนักกีฬายูโดครับ